สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวค่ะ จัดเป็นชุดนะคะ ชุดละสามร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีนะคะ เอฟ ซี แล้วยังจะมีจะพา เอฟ ซี ไปดูการปรุงดิน การย้ายกระถางแล้วก็ ปรุง ปรุงดินมีชูรสมีไข่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูบอนสีกันก่อนค่ะ นี่นะคะ เบอร์โทรป้าแมวก่อนค่ะ ฝากเบอร์โทรอันดับแรกเลยนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ช่วยบอกต่อด้วยนะคะ ว่าป้าแมวมีใบช้ำฉาขายโลละสิบบาทนะคะ ค่าส่งก็สามสิบบาทต่อหนึ่งกล่องนะคะ เอฟ ซี พร้อมส่งเลยคือกล่องหนึ่งอ่ะเจ็ดสิบบาท กล่องหนึ่งมีสี่โลจ้ะนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดู บอนสีก่อนค่ะ อ่ะ มาเริ่มกันชุดที่หนึ่งค่ะ วันนี้จัดให้สวยๆทุกชุดเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ ชุดที่หนึ่งค่ะ มีเจ้าสาวป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นใบมะขามนะ มะขามหล่นมา เจ้าสาวป้ายสวยๆนะคะ แล้วมีบอนใบไผ่ อันนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ เอฟ ซี สวยมากนะคะ บอนใบไผ่ นี่นะคะกำลังเกิดน้องแทงแทงหน่อขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะ บอนใบไผ่สวยค่ะ แล้วก็มีเรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์เนี่ยสีจะสวยมากนะคะ เอฟ ซี เรียกทรัพย์เนี่ยได้เป็นฟอร์มกอไปเลยค่ะนี่นะ เรียกทรัพย์ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนเป็นกระถางหกนิ้วเลยนะคะ ไปถึงบ้านนะคะ เรียกทรัพย์นะ แล้วมีชายชน นี่นะคะไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะสวยๆไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ อยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะ สามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี มีทั้งโอนและปลายทางค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สองค่ะ ชุดที่สองชุดนี้เลยค่ะ เอฟ ซี ม่วงจรัสสกุล คู่ไป ได้ไปสองต้นนะคะ ม่วงม่วงจรัสสกุลเนี่ยได้ไปสองต้นนะคะ แล้วด้านนี้ อีกต้นหนึ่งคือมะขวานนะคะ ในในในกระถางม่วงจรัสสกุลเนี่ยมีทั้งหมดสามต้นนะคะ สามต้นคือมะขวานไปอีกหนึ่งต้นจ้ะนะคะ อยู่ในชุดที่สองค่ะ อะไรนะจังหวัดสงขลา ตัวนี้ต้นนี้เป็นจังหวัดสงขลานะคะ ได้ไปอีกหนึ่งต้นค่ะ แล้วมาด้านนี้ค่ะ นางยักษ์เบญจกาย เวลาเขาโตมานะเขาจะกัดสีนี่กัดสีสวยมากแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเขาจะโตขึ้นมากกว่านี้นะคะ แล้วต่อมา เป็นจันฉายค่ะ จันฉายในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ อยู่ในชุดที่สองนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีจ้า สวยทุกชุดนะคะ วันนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สามค่ะ เอฟ ซี ชุดที่สาม กระถางนี้หริกุลชัยนะคะหริกุลชัย สวยมากนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ นะคะ เป็นบอนเก่านะคะ นี่ไซส์เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ เอฟ ซี อีกต้นหนึ่งอีก ป้าแม่จะพูดผิดหรือเปล่า บางคนเขาจะเรียกเป็นมนลับแลนะคะ เป็นมนลับแลเนาะ ถ้าถ้าพูดผิดเราต้องขออภัยนะคะ แต่ป้าแมวก็จะเรียกหริกุลชัยนะคะ บางท่านก็เรียกเป็นมนลับแลนะ นี่นะคะ ต่อมาเป็นนายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นในกระถางนี้ได้ไปสองต้นนะคะ เอฟ ซี ได้เป็นฟอร์มใหญ่ไปเลยนะคะ ไซส์ตั้งแม่นะนี่จันประกายดาวค่ะได้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะจันประกายดาวเวลาด่างมานี่สวยมากค่ะ กระถางนี้เป็นชมพูทวีปค่ะ เอฟ ซี คู่ไปกับไก่นะคะ นี่นะคะชมพูทวีปป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะอยู่ในชุดที่สามค่ะ เอฟ ซี วันนี้ป้าแมวจัดชุดนี้ให้สวยทุกชุดเลยนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่สี่ค่ะ ใช่ชุดที่สี่ไหมค่ะชุดที่สี่นะคะชุดที่สี่ มีนางรากสดเทวีได้ไปสองกระถางนะคะนางรากเอ้ยได้ได้ไปสองต้นค่ะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ได้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เอฟ ซี นี่เวลาสีเขากัดมาเขาจะสวยมากนะ จังหวัดตรังค่ะจังหวัดตรังนะคะจังหวัดตรังจะเป็นบอนใบกลมนะคะแล้วก็เป็นไม้เก่าอีก ต้นหนึ่งนะคะสวยมากนะคะจังหวัดตรังอันนี้จะเป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะแล้วต่อมาก็เป็นชายชนค่ะไซส์แม่พันธุ์นะคะ ต่อมาเป็นหงดารุณค่ะหงดารุณในกระถางนี้มีสามต้นค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเวลาโตมาเขาจะแตกฟอร์มใหญ่เลยนะคะเนี่ยนะเขาอันนี้เป็นเป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะคะตัวนี้ได้สามต้นนะคะหงดารุณนะคะอยู่ในชุดที่สี่ค่ะสามร้อยส่งฟรีสามร้อยห้าสิบส่งฟรีจ้า ต่อมาเป็นชุดที่ห้าค่ะดูสิคะ เอฟ ซี ป้าแมวจัดวันนี้มีแต่ชุดเต็มๆสวยๆทั้งนั้นเลย ชุดที่ห้านะคะสุมาอี้นะคะเป็นบอนเก่าอยู่ในตับ สามก๊กนะคะนี่นะคะคุณหญิง คุณหญิงป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะกัดสีสวยมากนะคะ มาต้นนี้ค่ะเป็นฟอร์มกอใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนเป็นกระถางหกนิ้วเลยนะจ๊ะ ต้นนี้เดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนนะ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะเดือนกุมภาพันธ์นะคะเขาจะกัดสีสวยมากนะคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ต่อมาต้นนี้ค่ะปราสาททองปราสาททองต้นนี้กัดสียิ่งโตยิ่งสวยนะคะปราสาททองอยู่ในชุดที่ห้าค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่หกค่ะ ต้นนี้ชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะคะ นะคะได้ไปสองต้นเลยนะคะเจ้าจักรพรรดินะคะ เอฟ ซี ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วต้นนี้ ต้นนี้เปิดด่างมาแบบนี้แล้วนะคะ มณีทองมณีทองเขาจะสวยมากนะคะมณีทองเวลากัดสีมาแล้วเขาจะเป็นบอนที่ด่างสวยค่ะมณีทองเนาะเท้าจันทชนนะคะเท้าจันทชนเป็นบอนที่ป้ายสวยนะคะหลอดใหม่มาแล้วนะคะหลอดใหม่ป้ายมาแล้ว เท้าจันทชนนะคะในกระถางนี้ได้ไปสองต้นนะคะเท้าจันทชนค่ะอยู่ในชุดที่หกนะคะ ต่อมาเป็นไก่มเหสวนค่ะ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะไก่มเหสวนนะคะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะอยู่ในชุดที่หกนะคะ เอฟ ซี ชุดที่หกนะคะไก่มเหสวน ต่อมาเป็นชุดที่เจ็ดค่ะ ชุดที่เจ็ดนะคะ ได้ เทพพนมนะคะ เทพพนมในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ แล้วต่อมาเป็นสีปาดนะคะ สีปาดเวลากัดสีนี่จะสวยและใบจะเรียวยาวสวยมากนะคะ เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ สีปาดจ้ะ กระถางนี้กับซูมาอี้นะคะ ได้ไปสองต้นค่ะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ เอฟ ซี มาต้นนี้อีกต้นหนึ่งได้เป็นฟอร์มกอเท่ากันนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ อยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่แปดค่ะ ชุดที่แปดนะคะ มี จันฉายได้ไปสองต้นค่ะ มาต้นนี้นะคะ มีนายทองเหม็นคู่กับหนุมานเข้าเฝ้านะคะ เอฟ ซี นี่นะคะบอนป้ายนี่ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เจ้าสาวป้ายสวยๆแบบนี้เลย ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภค่ะ ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ อยู่ในชุดที่แปดจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่เก้าค่ะ ชุดที่เก้าเอาต้นนี้ก่อนค่ะพญามนนะคะ ได้เป็นฟอร์มกอไปนะคะ ต้นนี้พญาพันวังค่ะพญาพันวังเนี่ยเวลาเขากัดสีจะสวยมากนะคะ ไม้นี้เลี้ยงนอกตู้ได้ทุกกระถางนะคะ ไม้ของป้าแมวนอกตู้หมดนะคะ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ตู้อบนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ไม่ได้ใส่ตู้อบนะ ป้าแมวปล่อยเลี้ยงนอกตู้เลยนะคะ กลางสแลนปล่อยนอกตู้เลย ค่ะพญาพันวังนะคะ อยู่ในชุดที่เก้า อันนี้เป็น ตระกูลยักษ์อีกอีกต้นหนึ่งนะคะ ต่อมาก็เป็นสีปาดค่ะ ชุดที่เก้าค่ะ ชุดที่สิบค่ะ ชุดสุดท้ายค่ะ เอฟ ซี ชุดที่สิบชุดสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้สวยมากนะคะ ยิ่งกัดสียิ่งสวยนะคะ พระรามนะคะชุดที่เก้าก็มีพระรามนะคะป้าแมวก็ลืมพูดชื่อไปพระรามนะคะ พระราม ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ นางกากนาศูนย์ค่ะ นางกากนาศูนย์ได้ไปในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ มณีจันนะคะเอ้ยมณีมณีทองมั้ยเนี่ยมณีทอง มณีทองนะคะ เป็นบอนด่างมาแบบนี้แล้วนะคะมณีทองจะสวยมากนะคะ เอฟ ซี ในกระถางนี้ได้ไปสองต้นจ้ะ หน่อมาเป็นหนุมานประสานกายค่ะ หลอดใหม่ออกมาก็ป้ายสวยแล้วนะคะ นี่นะ อันนี้ไม้เลี้ยงนอกตู้หมดค่ะ เอฟ ซี นะคะ ป้าแมวก็พาชมบอนสีสวยๆนะคะ วันนี้จัดให้ เอฟ ซี มีทั้งหมดแค่สิบชุดนะคะ ป้าแมวพามาดูนะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นหลวงราชของป้าแมวนะคะ เนี่ยค่ะ เอฟ ซี ดินแน่นมาก แน่นเลยนะคะ เอฟ ซี แน่นแน่น เต็มเราเป็นดินเก่าเนี่ยนะคะ เป็นไม้ที่มีหัวทั้งหมดแล้วนะป้าแมวก็พา เอฟ ซี ดูนะ รากไม่เดิน บางท่านก็ป้าแมวบอนฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้มาดูแลเขาเลยเนาะนี่นะคะป้าแมวก็ปล่อยแบบนี้เลยนะคะ ป้าแมวก็ต้องเอามาล้างหัว เอฟ ซี ล้างให้เอี่ยมเลยนะคะ ล้างให้สะอาดไม่ต้องกลัวเขาตายนะขูดเนื้อเยื่อที่ที่มันเสียออกไปให้หมดเลยนะคะ นี่ป้าแมวใช้มือ มือเดียวเนาะทำให้ เอฟ ซี ดูแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ขูดให้มันเห็นขาวๆแบบนี้ไปเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะตรงไหนที่มันยังดำๆอยู่ก็ขูดไปเลยค่ะ เสร็จแล้ว เอฟ ซี ก็เอาไปเพาะใหม่ นี่นะคะ เสร็จแล้วเอาไปเพาะใหม่นะ ขุดให้เห็นขาวๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างดินแบบนี้คือเสื่อมสภาพแล้วนะ เราก็จกออกมาให้หมดเลยค่ะ เอฟ ซี ถ้าจกได้นะ งัดมาให้หมดเลย แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนดินใหม่กันค่ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยรากเขาก็เดินดีอยู่นะ เพราะว่าดินเนี่ยมันแน่นมากแล้วทำให้เขาไม่แตกกอนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็เอามาล้างสักหน่อยหนึ่งล้างแบบนี้สักหน่อยหนึ่งนะคะ เนี่ยนะ เห็นไหมคะ หน่อกำลังแทงเต็มเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเรา เราเอาไปปลูกกันนะคะ อันนี้ไว้อย่างนี้ก่อน แล้วป้าแมวก็ไปปลูกแบบนี้เลยนะ ดินดินส่วนดินตรงเนี้ย เอฟ ซี ก็ไปตากให้แห้ง นะคะ ไปตากให้แห้งก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาไปใช้ใหม่ได้นะคะ เอาไปใช้ใหม่ได้ เราอย่าไปทิ้งนะ นี่นะคะป้าแมวก็ตากไว้แบบนี้ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ป้าแมวจะมาชวนทำปุ๋ยนะคะ อันนี้เป็นไข่นะคะ ไข่ที่ป้าแมวเตรียมไว้เนาะ เตรียมไว้สี่ลูกนะคะ เตรียมไว้สี่ลูก ก็คือเอาไว้สาธิตให้ เอฟ ซี ดู หรือ เอฟ ซี มีบอนน้อยก็ลูกเดียวก็ได้นะคะ อันนี้คือลูกเดียวเนาะ นี่นะคะ ลูกเดียว เอฟ ซี ก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะจ๊ะ ก็ตีให้มันไข่ให้มันแตกก่อน นี่นะคะ เอฟ ซี ตีแบบนี้เลย ไม่ใช่ของกิน พอเสร็จแล้วชูรสนะคะ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี มีบอนน้อยไข่ลูกเดียวนะคะ ชูรสเราก็เทไปประมาณ หนึ่งช้อนชานะหนึ่งช้อนชานะป้าแมวบอกสัดส่วนให้นะ หนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะนี่คือหนึ่งช้อนชา กะปิยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะกะปิยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ป้าแมวก็ใช้แบบนี้นะ ประมาณนี้นะคะกะปิ ช้อนชาเหมือนกัน นี่เลยค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ป้าแมวใส่สามฝาเลยนะ เอฟ ซี ไข่ลูกนึงใส่สามฝาเลยนะคะ ตวงให้เห็นแบบนี้เลยนี่นะคะ นี่คือไข่หนึ่งลูกนะจ๊ะ เราก็มาคนให้มันเข้ากันค่ะ คือตีให้มันแตกให้คนให้เข้ากันแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาด้านนี้กันค่ะ ค่ะนี่คือน้ำหนึ่งถังนะคะ ไข่หนึ่งลูกที่ป้าแมว ทำไว้ให้ เอฟ ซี ดูเนาะนี่นะคะ เอฟ ซี เราก็ทำอย่างนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่ทำแบบนี้เลยจ้ะ อันนี้ อันนี้สูตรไม่ได้เข้มข้นนะคะ ถ้าเกิดเข้มข้นป้าแมวก็จะใส่สามลูกเลยนะ ป้าแมวก็ใส่สามลูกนะคะ เอาให้เข้ากันแบบนี้กันเลยค่ะ เอฟ ซี นี่นะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะ ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราได้แล้วนะคะ เอฟ ซี นี่คือ เอฟ ซี ไปตักใบลาดเลยนะคะ นี่นะป้าแมวราดให้ดูแบบนี้เลยราดตรงของที่ป้าแมวขายนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ก็ราดไปที่โคนกกแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะราดไปทุกต้นเลยจ้ะ คือป้าแมวราดอาทิตย์ละครั้งนะคะราดอาทิตย์ละครั้ง ทำแล้วได้ผลค่ะ เอฟ ซี บอนจะแตก กอเร็วสีจะสวยนะคะ นี่นะคะพญาพันวัง ป้าแมวก็ราดไปราดไปที่โคนกกอะค่ะ ก็มีน้ำหล่อเลี้ยงเขานิดหน่อยนะคะ เอฟ ซี ไม่ได้เลี้ยงเยอะแยะนี่นะคะนี่ราดไปที่โคนกกแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะราดไปที่โคนกกราดไปทุกต้นเลยค่ะ เอฟ ซี แล้วเขาจะแตกสีสวยสดงดงามนะคะ ถึงแม้จะเป็นบอนในตู้ป้าแมวก็ยังเอาไปราดนะคะป้าแมวทำแล้วค่ะ สวยมากค่ะ แล้วถามว่าป้าแมวต้นเล็กๆก็ราดได้นะเนี่ยใบเดียวป้าแมวก็ราดให้ดูนะคะเนี่ยนะ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวนะเขาจะแทงหลอดออกมาให้เร็วเร็วขึ้นเลยค่ะเนี่ยนะคะ จาก ใบเดียวแต่ก่อนป้าแมวราดนะคะเนี่ยแทงออกมาแล้วนะคะ เอฟ ซี เขาจะโตเร็วมากค่ะนี่นะราดลงไปเลยนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นยังไงป้า เอฟ ซี อยู่ในตู้ เอฟ ซี ก็ตักราดเหมือนป้าแมวเลยนะคะอันนั้นคือคือไข่ใบเดียวนะคะราดทำแบบป้าแมวเลยค่ะ จะแตกกอเร็วแล้วก็สวย สวยเลยค่ะ รับรองค่ะ สวยจริงๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะอันนี้ก็เป็นใบช้ำฉาของป้าแมวนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ไปถึง เอฟ ซี ไปถึงสามารถ ปลูกเอาไปปลูกได้เลย หรือว่าดินที่ เอฟ ซี ของเก่าอ่ะ ที่ตากแห้งแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็เอามาเค้ารวมกับของป้าแมวได้เลยนะคะ ของป้าแมวเนี่ยนี่เก็บมาจากป่าคือมีแร่ธาตุดีแล้ว นะคะ มีแร่ธาตุดีแล้วคือธรรมชาติอบให้หมักให้เราเรียบร้อยคือได้เป็นปุ๋ยที่ดีนะคะ แล้วก็มีมูลไส้เดือนอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เอฟ ซี แล้วยังมีกุ้งหอยปูปลา นะคะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ก็มารวมอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ก็คือทำให้ เป็นสารสารอาหารของต้นไม้ แตกกอเร็ว รากติดเร็วนะคะ ใบสวยสดงดงามแล้วป้าแมวยังใส่ ใส่น้ำที่ป้าแมวผสมด้วยไข่ชูรส กะปินะคะ ใส่ลงไปป้าแมวก็เอา อ่าเครื่องที่ฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นมาพ่นตามนี้แล้วป้าแมวก็ค้าวค้าวรวมไปให้ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็แถมยังใส่ยา ฆ่าเชื้อราลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี ป้าแมวขายโลละสิบบาทจ้ะ โลละสิบบาทนะคะ ค่าจัดส่ง กล่องละ สามสิบบาทค่ะ คือกล่องหนึ่งของป้าแมวมีสี่โล สี่โลพร้อมส่งเลยคือเจ็ดสิบบาทค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็จะได้ดินที่ดี เพราะป้าแมวหมักด้วยไข่ชูรสน้ำปลาใส่ไปให้ด้วยนะคะบางคนก็ว่าเอ๊ะป้าแมวทำไมดินป้าแมวยังชื้นๆแต่ป้าแมวไม่ได้แบบหมักแบบให้ชื้นแล้วหนักกิโลไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เอฟ ซี เพราะว่า มันก็จะไปเปลืองอยู่ที่ไข่ของป้าแมวด้วยนะคะ อันนี้ป้าแมวก็ใส่ไปให้ เอฟ ซี ถึงไปถึง เอฟ ซี ปลูกปลูกแล้วนะคะ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง เอฟ ซี ก็ทำแบบป้าแมวบอกนะคะ ก็ทำ สูตรไข่ตัวนี้นะคะเอาไปราดรดได้เลยนะคะ หรือว่ามีบอนของ เอฟ ซี อยู่ในกระถางแล้ว ก็เอาไปรดได้เลยค่ะ รับรองสวยค่ะ สวยแตกกอเร็ว อันนี้ป้าแมวรับรองเลยนะคะ นี่การันตีจากป้าแมวเลยค่ะ เพราะป้าแมวทำมาจากบอนป้าแมวแล้ว คือสวยมากค่ะแตกกอเร็ว ค่ะ วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาบอก เอฟ ซี นะคะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ที่ช่วยอุดหนุนบอนสีป้าแมว ช่วยซื้อดินป้าแมว และยังบอกต่อให้เพื่อนๆมาซื้อดินป้าแมวด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ